วันนี้มีการเสวนาพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของร่างพรบคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์หรือว่าร่างพรบอุ้มบุญในประเด็นที่ว่าร่างฉบับนี้เป็นธรรมต่อผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศหรือไม่ สิ่งที่ผู้ร่วมเสวนาเห็นสอดคล้องกันนะคะก็คือว่าร่างฉบับนี้มีสิทธิ์มีบุตรต่อให้สิทธิ์มีบุตรต่อคู่สามีภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมายเท่านั้นซึ่งถือว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์ของพวกเขาค่ะติดตามจากรายงานคุณวรลักษณ์อิสรางกูลณอยุธยาค่ะ
ในนะเออของเธอเนี่ย เจ้าของเขาเป็นคู่เกย์นะ แบบ ความรู้สึกเสียความรู้สึกมากเลยค่ะ ที่แบบความที่เราเป็นเป็นแม่เหมือนกันนะคะ ก็คิดว่าเราทำอะไรอยู่ ความรู้สึกเราไม่ใช่แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ เราเลยคิดว่าเขาเขาจะเลี้ยงลูกที่เราอุ้มมาเนี่ย คือลูกเราอะได้ไหม ถ้าเข้าไปแล้วเนี่ยค่ะ
หากรู้ว่าผู้ว่าจ้างคือคู่รักเพศเดียวกันจะไม่ตัดสินใจรับอุ้มบุญ
ค่ะ
เป็นข้อมูลที่หญิงรับอุ้มบุญคนหนึ่งบอกผ่านรายการโทรทัศน์ซึ่งผู้จัดเสวนาหยิบยกเป็นกรณีตัวอย่างเพื่อชี้ให้เห็นทัศนคติของผู้ที่มองกลุ่มหลากหลายทางเพศในมิติที่ไม่ยอมรับสถานะความเป็นพ่อแม่ เช่นเดียวกับปัญหาของเจี๊ยบและปิ๊ง คู่หญิงรักหญิงที่พึ่งพาการอุ้มบุญโดยใช้สเปิร์มจากญาติของปิ๊งผสมกับไข่ของเจี๊ยบเพื่อตั้งครรภ์ ปัจจุบันทั้งคู่มีลูกสาวอายุเจ็ดเดือน ทั้งสองคนทราบดีว่าการมีลูกด้วยวิธีนี้ของคู่รักเพศเดียวกันไม่ได้รับการรับรองตามกฎหมายไทย สิ่งที่ทั้งคู่เป็นห่วงขณะนี้คือสิทธิความเป็นพ่อที่ไม่สามารถใช้ชื่อของปิ๊งได้
เหมือนจริงลูกเข้าใจว่าเราเป็นพ่อ แต่เราไม่มีตัวตนอะไรในชีวิตลูกเลย
อา ที่ทางกฎหมายค่ะ
ทางกฎหมาย
ค่ะ ก็เลยจะกำลังกังวลว่า ถ้าเราไม่อยู่ เงี้ย อืม คนเดียว เงี้ย มันก็จะลำบาก
อ่าอย่างแค่ไปโรงพยาบาลเงี้ยเขาถามอ้าวเป็นอะไรกับเด็ก
ใช่ๆ ใช่แต่สำแต่แต่สำหรับเรา
เราจะตอบไง
ทั้งสองคนร่วมวงเสวนาที่ใช้ชื่อว่าร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์การเลือกปฏิบัติที่ไม่เป็นธรรมต่อผู้มีความหลากหลายทางเพศ มาตรา ยี่สิบเอ็ด ของร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กที่เกิดโดยอาศัยเทคโนโลยีช่วยการเจริญพันธุ์ทางการแพทย์ถูกหยิบยกมาพูดคุย ข้อหนึ่งของมาตรานี้ระบุว่าสามีภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายและไม่สามารถมีบุตรได้ถ้าจะให้หญิงอื่นตั้งครรภ์แทนต้องมีความพร้อมด้านร่างกายและจิตใจที่จะเป็นพ่อและแม่ ทุกคนในวงเสวนาเห็นสอดคล้องกันว่ามาตรานี้ให้สิทธิการทำอุ้มบุญกับคู่สมรสตามกฎหมายเท่านั้นสะท้อนว่าเป็นการจำกัดสิทธิ์ของคู่รักเพศเดียวกันหรือแม้แต่คู่รักต่างเพศที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรส เช่นเดียวกับมาตรานี้ในข้อสามที่ระบุให้หญิงที่จะรับตั้งครรภ์แทนต้องเคยมีบุตรมาก่อนเท่านั้นและถ้ามีสามีต้องได้รับการยินยอมจากสามีทำให้คู่หญิงรักหญิงที่ต้องการให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งตั้งครรภ์ไม่สามารถทำได้ ร่างพรบฉบับนี้จึงถูกมองว่าขัดกับหลักสิทธิมนุษยชนไม่ได้คุ้มครองคนทุกคนอย่างเท่าเทียม หนึ่งในผู้ร่วมเสวนาบอกว่าหลายเวทีที่พูดคุยเกี่ยวกับร่างพระราชบัญญัติอุ้มบุญจะพูดถึงสิทธิเด็กและการคุ้มครองเด็กโดยระบุความหมายของครอบครัวที่สมบูรณ์ที่จะทำหน้าที่ดูแลเด็กต้องหมายถึงพ่อและแม่ที่ต่างเพศกัน
การที่เรามีกรอบวัฒนธรรมประเพณีและความเชื่อว่ามนุษย์มีแค่สองเพศเนี่ยคือการละเมิดสิทธิเด็ก เพราะว่าเรากำลังตัดสินแล้วก็ตีตราคนที่มีความหลากหลายทางเพศ เพราะเราไม่รู้นะว่าเด็กเนี่ยเขาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเขาจะกลายเป็นเขาเขาจะเลือกเพศที่จะเป็นหญิงชายรักต่างเพศ หรือเขาจะเลือกเป็นคนรักเพศเดียวกัน หรือเขาจะเป็นกระเทยเป็นเกย์เป็นทอมเป็นดี้ เพราะถ้าเราไม่ให้องค์ความรู้ไม่ให้ความเข้าใจว่ามนุษยชาติที่เป็นธรรมชาติที่แท้จริงนั้นเนี่ยไม่ได้มีแค่หญิงชายต่างเพศ แต่มีมากกว่านั้นนั้นวันหนึ่งเมื่อเขาเนี่ยพบว่าตัวเขาเองเป็นอย่างไรเนี่ยเขาก็จะสามารถที่จะมีพื้นที่ยืนอยู่ในสังคมได้ แล้วก็ยอมรับนับถือตัวเองได้
มันคือกฎหมายทางต่างประเทศเนี่ยมันก็พัฒนามาจากเรื่องของความเข้าใจทางงานวิจัยนะคะที่ที่เขาก็มีการทำงานวิจัยในกลุ่มเด็กที่พ่อแม่มีความหลากหลายทางเพศนะคะเปรียบเทียบกับ เด็กที่มีพ่อแม่เป็นชายหญิงนะคะเขาก็พบว่า โดยโดยการวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยก็ได้ข้อสรุปคล้ายๆกันนะคะว่าไม่ได้มีความแตกต่างนะคะทางด้านของไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เด็กจะพัฒนาศักยภาพของตัวเองนะคะความนับถือตัวเองพฤติกรรมเสี่ยงรวมไปถึงการมีความหลากหลายทางเพศนะคะเพราะว่าหลายคนมีความเชื่อว่าถูกเลี้ยงมาโดยทอมดี้หรือเกย์เนี่ยอาจจะโตมามีความหลากหลายทางเพศซึ่งเขาพบว่าไม่ได้มีความแตกต่างกับกลุ่มที่โตมากับพ่อหรือแม่นะคะ
สิ่งที่เราไม่ได้เรียก
ความไม่เข้าใจเรื่องเพศจำกัดว่าเพศมีเพียงหญิงและชายไม่ยอมรับว่าเพศคือความแตกต่างหลากหลายเป็นสิ่งที่ผู้ร่วมงานเสวนาวันนี้เห็นสอดคล้องกันว่าเป็นต้นเหตุของปัญหาที่ทำให้คนกลุ่มหลากหลายทางเพศไม่ได้รับความเป็นธรรมจากพรบฉบับนี้ รวมถึงปัญหาการถูกจำกัดสิทธิด้านอื่นๆวรลักษณ์อิสรางกูล ณ อยุธยา ไทยพีบีเอส รายงาน